สวัสดีค่ะ พามาดูต้นนี้ค่ะ กุหลาบเลื้อยสีเหลืองนะคะ ต้นนี้ชื่อ Gold Bunny นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีเหลือง ปลูกปีที่แล้วนะคะ อายุครบ1ปีพอดีเลยค่ะ สีเหลืองสวยงามค่ะ เปิดตัวกันเลยนี่ค่ะ ไม่ได้มาถ่ายเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ดกมากนะคะ ถือว่าไม่ดก ใบสวยเงางามเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4:30 นะคะ ตอนเย็นค่ะ มีหนอนมาแทะมาแคะมาเล็มด้วยนะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ฉีดยานะคะ จะลองดูว่าไม่ได้ฉีดยาจะอยู่ได้ไหม สวยค่ะ สวยมากๆ สีเหลืองนะคะ ดอกสวยๆค่ะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ ปลูกเมื่อปี 2020 นะคะ เขียนไว้อยู่ เดือน 5 วันที่ 1 โอ้ ปีหนึ่งพอดีค่ะ โคนต้นก็ยังไม่มีอะไรแตกมาให้นะคะ ส่องดูประจำค่ะ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มี บานช้านะคะเนี่ย ถือว่าบานช้า กิ่งก็เล็กๆอ่อนๆนะคะ ตอนกลางคืนมาส่องดูหนอนประจำเลยนะคะ เนี่ยแอบเห็นว่ากำลังกินอยู่ มาส่อง ต้องส่องกลางคืนค่ะ กลางวันไม่เห็นนะคะ กลางวันนี่จะหลบค่ะ ต้องส่องกลางคืน ไม่ดกมากนะคะ กิ่งตาบอดเยอะค่ะ ปีนี้เด็ดทิ้งไปเยอะมากเลยกิ่งตาบอด นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอายุเพิ่งจะปีหนึ่ง ปีหนึ่งได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ถือว่าโอเค ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ปีหนึ่ง แตกกิ่งดีมาก นี่นะคะ ดูไกลๆก็ประมาณนี้ สีเหลืองค่ะ โซนนี้ก็งามค่ะ ต้นข้างๆนั้นไม่งามแล้วนะคะ โดนตัดไปให้น้องสาวด้วย ไปให้พ่อด้วย ก็เหลือไม่กี่ดอกค่ะ ไป โอเคค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ